มาจ้า
มาทับ มาทับทิมมานี่มา
หลาน หลานชายชวนมาไหนนะครับ มาให้อาหารปลาใช่ไหมสวัสดีครับก่อน
ไม่ใช่มาให้อาหารปลาทับทิม
มีปลาทับทิมปลาตะเพียนปลานิลลูก เนี่ยตัวดำๆเขาเรียกปลานิลไม่ใช่ปลาทับทิมลูก
ทำไม ทำไมอะก็ก็ก็พอกินเข้าไปเนื้อมันเหนียว
อืมอืมอืม โอ้โหพี่น้อง เป็นบึงสาธารณะนะคะไม่ใช่อยู่ที่วัดนะเป็นบึงสาธารณะของอำเภอ เออโยนไปไกลๆนู้น อือหือ
กินอย่างมันเลย
กินอย่างมันเลยเหรอโอ้ยโอ้ยแม่เปียกหมดแล้ว ให้สามถุงนี้ก็พอนะ โอเคไหม
และอาหารที่เหลือ
เดี๋ยวก็ค่อยๆให้มันไปสิลูก
ดูปลามาขอหนูเต็มเลย แม่ครับปลา
หนูโยนไปไกลๆสิ
ปลามาขอหนูเต็มเลยแม่
โอ้โหแม่เปียกหมดแล้ว
แป๊บ
เออ โยนไปให้กับพวกไกลๆกินลูก
ให้ให้ตรงนี้กินมั่ง
อืม โอ้ย โอ้ย
โอ้โหมากันมา
อืม โอ้โห ปลาดุก
มากิน หนูอยากได้ปลานิล เรียนไหม
โอ้ยไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้ว
หนูหลอกเล่น
อืม
ปลานิลที่บ้านก็มี
โอ้ยดูปลาดุกปลาดุกบิ๊กอุยใช่ไหม
ตัวใหญ่ก็มีนะ
อืม
แม่ครับปลาทับทิมตัวใหญ่ก็มีหนูเห็นปากใหญ่ๆ
เออ ตัวเล็กตัวใหญ่มีทั้งนั้นแหละ นี่น้อง
มันไม่ได้กิน
จะโตยังไงพี่น้องเอ้ย ไปให้ที่อื่นมั่งที่โยนให้ที่อื่นมั่งทางนี้ก็ยังไม่ได้กินนี่เห็นไหม
มานี่มา
ขอผมบ้างมันบอกขอผมด้วย เออน่ะ ไปหลายๆที่ไปหลายๆที่ โอ้ย เป็นบึงสาธารณะ ของอำเภอบางระกำเราจ้า
มามา
อือหือดูปลาดุก <laughs> ดูปลาดุกมันอ้าปากอู้ดูหัวปลาดุกตัวนี้ดิ บ้า
มันบอกว่า ปลาดุกปลาดุกตัวใหญ่มันบอกว่าขอกินมั่งปลานิล
<laughs> ยุย เห็นบ่พี่น้อง ปลาใหญ่เป็นตาย่านนะหัวปลาดุกไหม เฮ้ย เย้ย
มีปลาดุกตัวเล็กไหมตัว
ด้วย
เปียกเลย
เปียกเลย
มามา
มามามา
เนี่ย เนี่ย
อ้าปากรอแล้วน่ะ
ถ้าอยากกินยกมือขึ้น
<laughs> อ้าปากรอแล้ว
ยกมือขึ้นเต็มเลย
ยกหนวดรอแล้วนะ
มา
ยกเทสิยกถุงเทเลย
เทไปเลย
อืม
เอาอีกถุงเลย
เก็บถุงไว้ก่อน
อะไรอ่ะ
มามาถุงมาให้แม่ถือไว้เดี๋ยวมันปลิวลงน้ำ
เดี๋ยวโดนฆ่าตาย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันไปกินถุงลูก
จะนึงเอาไว้หวานตรงนี้
อืม
มามา มามา อ่ะ
วางเลยวางเลย
มามาเต็มเลย
อืม
เว้ยอยากกินกันมันหน่อยได้ไหม
ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆนะพี่น้องเฮ็ดปลาสมแหม
อยาก โอ้โอ้ปลาดุกปลาดุก
ปอดปลาดุกใหญ่ โอ้โห
แม่ไม่ได้กินแม่เห็นตัวไหมแม่
โอ้ยดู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 ปลาดุก ด
ปลาดุกนีู่แค่สามตัว
ตัวมันเป็นห้าโลหกโลมั้ยปลาดุกใหญ่นะ
ถ้าถ้าไปขายเป็นพันเลย เอาไปขายเป็นพันอ่ะ
อืม
เงินเป็นพันนะตา มันเป็นพันอ่ะแม่
อืมอืม
ถ้าตาไปขาย หวานไกลๆ
เออหว่านไกลๆให้พวกนี้กินด้วยตัวเล็กๆอ่ะมันมาไม่ได้อ่ะ
ทำไม
ตัวใหญ่ๆแย่งกินหมดยังไงลูก
ตัวเล็ก นี่หนูจะหวานให้
นี่แม่ปัดเดี๋ยวแม่ โอ้ยหวานไม่ถึงมันที่ไหนแล้วเนี่ย
เรื่องใส่นี้
โยนไปไกลๆ
กินมันเลยแม่ ปลามันกินมันเลย
อ่ะยกถุงเท อืมเออเออ
ให้ตัวไกลๆมั่ง
หุ่นเห็นไหมโยนไปกำแน่นๆแล้วก็โยนไปไกลๆหน่อย
แม่ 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 ให้ให้ไกลๆกินมั่ง
อืม
ไป ไป กินทีละครั้งนะ ไป โอ้โหลูก
เทเลย
แม่ครับลูกปลาเต็มเลยแม่
อืม โอ้โหปลาดุกตัวนั้น โอ้ มาเอาถุงมา
เอาช้อนด้วยนะ
นี่ปลาดุก
อันนี้เอาไว้ให้ตัวนี้มั่ง มันรอมันรอหนูตั้งมัน มันรอหนูใช่ไหมตรง
อืมอืม
ตัวนี้มันรอหนูตั้งนานเลย
อืม
ไป ไป ไปให้หมด หนูโยนให้ไกลๆกินด้วย
กินให้หมด อืมโยนไปใกล้เออ
แบ่งให้ตัวไกลๆกินด้วยนะ
เอ้ย เออ กำแน่นๆอย่าให้มันร่วงสิ
เดี๋ยวแป๊บหนูขอเอาแขน
ทางนี้ก็ลองหัวดำขมึนเลย ขอบ้างพี่บ้ามขอบ้างวู้ วู้ งาไปย่าง
ไม่
<laughs>
หนูรักปลา แบ่งคนละฝั่งนะ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ